เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นยิงเลยครับตุ้ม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 โอ้ยโหตอนนี้เกิดการยิงต่อสู้กันครับโอ้โหพี่โอ๊คเสร็จไปหนึ่งครับพี่โอ๊คเสร็จไปหนึ่ง ตอนนี้ครับ เพื่อนๆเห็นไหม ยานเอเลี่ยนบินมาครับ เฮ้ย มันบินวนไปวนมาครับ เฮ้ยแย่แล้วเพื่อนๆมันเริ่มปล่อยไซเรนเฮดลงมา เฮ้ยเพียบเลยเพื่อนๆดูดิ มีไซเรนเฮดไอรอนแมนไซเรนเฮดโกโกวา เอส ซี พี ศูนย์ เก้า หก หุยเพียบเลย เดี๋ยวไปตามพวกเจ้าเปามาจัดการไซเรนเฮดเหล่านี้กันดีกว่าเพื่อนๆไป ไหนไหนไหนเดี๋ยวแก๊งเราอยู่ไหน เฮ้ย โอ้โหวันนี้เดี๋ยวแก๊งเรามาครับเพื่อนๆดูโอ้โหมีใส่แว่นด้วยโอ้โหดูพี่ต้าดูพี่ต้าไอ้ยาดูพี่ออกวันนี้ดูเดอะแก๊งเราครับมาพร้อมกับอาวุธคู่ใจครับดูพี่ต้าซะก่อน ว้าเท่โคตรๆเนี่ยแล้วปืนพี่โอ๊คนะแล้วเปาล่ะโอ้โหทำไมมีปืนปืนตัวเล็กกระติดเดียวอะ
พี่โอ๊คจนทุกคน พี่พี่โอ๊คจน
โอเคโอเคไปแล้ว มานี่ก็เลยมานี่ก็เอาล้มล้มเอาเจ็บเจ็บเอาเจ็บเลย โชว์โชว์เยอะไปหน่อยครับเพื่อนๆ ไหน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  เฮ้ยเจอยังเจอยัง เฮ้ยเจอแล้วเอาไปยิงเลยพวกเรา ตุ้ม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 เฮ้ยยิงแล้วครับเฮ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรกันเนี่ย ไซเรนเฮดไอรอนแมนครับเพื่อนๆยิงมาครับเฮ้ย ตอนนี้แย่แล้วครับเป่าตายคนแรกชุบชีวิตก่อนครับ ตืด เรียบร้อยครับ
อะไรหนูนะ
ต่อไปพี่ต้าครับ ตืดเอาฟื้นแล้วอ้าวพี่โอ๊คฟื้นเองเลย เฮ้ย ทำไมไอรอนแมนมันถึงแข็งแกร่งขนาดนี้โอเค เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นยิงเลยครับตุ้ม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 โอ้ย โหตอนนี้เกิดการยิงต่อสู้กันครับโอ้โหพี่โอ๊คเสร็จไปหนึ่งครับพี่โอ๊คเสร็จไปหนึ่งโอ้ยพี่ตากับเปายังยิงอยู่ครับตุ้มตุ้มตุ้มเอาเปาเสร็จไปอีกหนึ่งครับโอ้ยเหลือพี่ตาคนเดียวครับยังไงยังไงยังไงโอ้โหเรียบร้อยตายเรียบเลยวันนี้เพื่อนๆครับ ทุกคนตายเรียบ <laughs> ทำไมวันนี้ตายง่ายกันจังเล่า มามามา เอาเลยครับเฮ้ยไซเรนเฮดใส่ชุดโกโกวาครับไปเลยยิงเลยตุ้ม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 เฮ้ยตัวนี้เราจัดการได้ครับเรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวครับ ไปไปไป เฮ้ยอีกตัวหนึ่งครับ เอส ซี พี ศูนย์ หก เก้า เอาแล้วครับไปแล้วครับตรงนู้น ไปเลย เอส ซี พี มาแล้วครับไปเลยไปเลยไล่ยิงเลยตุ้ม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 เฮ้ยมันยิงกลับมาตุ้มหนีก่อนแล้วหนีก่อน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 โอ้โหตอนนี้เกิดการยิงต่อสู้กันครับยิงต่อสู้กันโอ้โหยังไงยังไงใครจะชนะเฮ้ยลมมาครับโอ้โหตอนนี้ โอ้โหเกิดการต่อสู้เกิดการต่อสู้ โอ้โห พี่โอ๊คแอบยิงอยู่ข้างหลังตรงนี้ครับ เล็งยิงใหญ่เลยครับตุ้ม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  เรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวครับ เอส ซี พี ศูนย์หกเก้า ครับ ไป อ่ะแล้วสองคนนี้อ่ะอารมณ์ดีอีกแล้ว อะไรเล่าจะมาเต้นอะไรเล่า เหลืออีกหนึ่งอันครับก็คือยานอวกาศพร้อมกับเอเลี่ยนครับ ไหนไหนไหนเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเรารวมพลังกันจัดการยานเอเลี่ยนครับยิงเลย ตุ้ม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 อ้าวแล้วพี่โอ๊คก็ตายเนี่ย อะไรเนี่ยเราจัดการยานเอเลี่ยนไปแล้วครับ เฮ้ย แย่แล้วเพื่อนๆตรงนู้นยังมียานเอเลี่ยนอยู่เลยเฮ้ยแล้วมันบินหายเข้าไปในกลีบเมฆแล้วเพื่อนๆเฮ้ย แย่แล้วครับตอนนี้ครับยานเอเลี่ยนครับหายไปในกลีบเมฆครับ แย่เลยครับโอ้